เอาล่ะในที่สุด เราก็ได้มาอยู่ตามเมืองสักทีปกติในเมืองโอ้โหนั่นมันหมู่บ้านใช่ไหมบอกฉันทีว่าใช่โอ้โหเดี๋ยวนะของฟรี แม่อยู่ในเมืองมันฝุ่นมีฝุ่นมากมายพี่สูดดมเข้าไปร่างกายก็เป็นภูมิแพ้แม่โอ้ย ที่นี่อากาศบริสุทธิ์จริงๆเลยแม่เอาล่ะถือว่าเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ต่างเมืองนะแม่เพื่อนรักมากมายก็มารู้สึกว่าจะย้ายอยู่ที่นี่แถวๆนี้เนี่ยแม่คิดถึงเหลือเกินไอ้นูบคนอื่นมากมายคิดถึง ตอนนี้แหละฉันจะเริ่มต้นใหม่ในต่างเมืองให้ได้เลยแต่ว่า โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยแขกเอ้ยกล้วยทอด มีแค่เหรียญเดียวจังไงเนี่ยอ๋อ หรือจะต้อง <laughs> อยู่นี้ก่อนดีๆหรือว่าจะขุดหลุมอยู่โอ้โหไม่ได้อะคืออนาถเกินไปอยู่ในเมืองเนี่ยจะมีห้องอยู่อันนี้อยู่ต่างเมืองหรือว่าจะไปขออยู่เขาอยู่บ้านอื่นดีไม่ เราต้องยืนด้วยตัวเองเอิร์ธ โอเคเอาล่ะโอ้บ้านนี้น่าจะอยู่ได้เนี่ยแต่บ้านนี้ยังมีคนอยู่แล้วอยู่ไม่ได้เฮ้ย นี่โรงแรมมันเนี่ยโรงแรมร้างเนี่ยโหอยากใหญ่ขึ้นเลยโรงแรมโบราณโอ้โห อะไรก็ไม่รู้ นั่นอะไรในบ้านใหญ่เบิ่มๆเลยโอ้โหชีวิตคนมาในกรุงมาอยู่นอกเมืองเฮ้ยมันต้องมีบ้านราคาถูกแล้วอยู่นะพี่อะไรหนึ่งเหรียญมันต้องมีแหละมันต้องมีแหละเฮ้ย1 บาท1เหรียญต้องมีแล้วล่ะต้องมีแล้วนะบ้านเนี่ย มีใครประกาศเนี่ยคนอยู่บ้านตึกมันก็จะเงียบๆดีเนี่ย เอาละโอ้ ว้าว นี่มันบ้านร้างมาเนี่ยเฮ้ย บ้านร้างแสดงว่าสามารถอยู่ได้แน่ๆเลยแต่นะ ราคา10 บาท โอ้ สนใจบ้านนี้ครับโอ้ ครับผมสวัสดีครับผมคือเซลล์ขายบ้านนะครับ ครับผมเซลล์ขายบ้านแล้ว10 บาทเลยครับโอ้ใช่10 บาทน่าจะบอกให้คือบ้านมันร้างมานานนะและนี่คือราคาถูกที่สุดนะ โอ้โหถูกที่สุดเลยเหรอ ถูกที่สุดแล้วเนี่ยโอ้อย่าบอกนะว่าคุณลูกค้ามีตังค์มากกว่านี้เนี่ย คิดหนักนี้แสดงว่าคุณลูกค้ากระเป๋าหนักใช่ไหมครับมีเงินเยอะใช่ไหมโอ้โห เงินเยอะมากเลยครับผมมีเงินเยอะมากครับโอ้จริงจริงด้วยผมมองผิดจริงๆเลยเนี่ย ใช่ผมมีเงินเยอะแต่ว่า พอจะมีราคาอื่นครับราคาอื่นดูข้างหลังผมเลยครับข้างหลังแล้วได้ฮะ อะไรครับเนี่ยโอ้โห ราคา100 บาทเหรอครับพี่ โอ้ใช่ครับผมมาอัปเกรดจาก อีกสัก90 บาทถือว่าเป็นบ้านที่พออยู่พอกินนะครับผม ไปดูข้างในได้นะครับดูข้างในได้ด้วยเหรอดูดิโอ้โหฮัลโหลครับผมฮะฮัลโหลเฮ้ยเอ้า เอาเฮ้ยไอ้นี่มันไอ้นูบไอ้เอิร์ธโอ้โหไม่เจอกันนานชาติครึ่งว่าอะไรโอ้ อยู่ในนี่เหรอใช่เพื่อน รู้สึกว่าฉันไม่ได้จ่ายค่าเช่ามาหลายเดือนแล้วนะนั่นทำไมนี่เห็นว่าป้ายนี้ประกาศขายเฮ้ยประกาศขายอะไรฉันยังเช่าอยู่ โอ้ยหูปากไปไอ้ผมไม่จ่ายค่าเช่าขอโทษครับพี่โอ้นี่เองโอ้โหแสดงว่าฉันซื้อไปเนี่ย นายก็จะไม่มีอยู่ใช่ไหมใช่เพื่อนอย่าซื้อบ้านฉันนะฉันไม่มีที่อยู่กับเพื่อนนะ ฉันรู้ว่านายมีตังค์เพื่อนนายอยู่ในกรุงมีเงินเยอะนะ เงินเยอะมากเลยนุ๊บใช่ได้โปรดอย่าซื้อนะถ้าซื้อไปนะฉันคงไม่มีที่อยู่นะโอเคโอเคขอบคุณมากเพื่อนแล้วนายอยู่ไหนอ่ะไม่รู้เหมือนกันเพื่อนโอ้น่าสงสารถ้าให้นอนด้วยมันก็อาจจะไม่เพื่อนเข้าใจเพื่อนฉันจะหายอยู่ให้นายนะ มีอยู่2เตียงทำไมไม่นอนนี่กันด้วยกันอ่ะเฮ้ยนอนด้วยกันมันอึดอัดเพื่อนฉันเชื่อนายว่านายเป็นคนแบบอยู่ในกรุงต้องการความสบาย ไม่ซื้อไปก่อนนะโอเคไม่มีอะไรก็บอกได้เพื่อนนะอันนี้เลยนุ๊บโอ้โหอะไรเนี่ย เอาละ อ๋อคุณลูกค้าครับต้องการอะไรไหมครับผมมีบ้านหนึ่งครับผมนะบ้านตรงกับหลังถ้าหลังนี่เดินไปมันจะมีบ้านอยู่ด้าน เราดูได้นะครับผมมีบ้านมีหลังนี่เหรอเฮ้ยบ้านหลังเยอะเลยเว้ยนี่เหรอโอ้โห บัลเลอร์เทอร์เลยโอ้โห อะไรเนี่ยที่อยู่นี่กินอยู่ได้หลายคนเนี่ยอะไรเนี่ย1,000โอ้โห ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วคุณลูกค้าต้องการซื้อไหมครับผมใช่ครับผมต้องการซื้อมากๆเลยครับผมอยากซื้อจะได้ขาดแล้วโอ้ยงั้นเหรองั้นแล้วคุณลูกค้ามีต้องการเท่าไหร่ครับมีกี่บาทครับ นี่ครับผม โอ้ เอาจริงดิ จริงครับมีราคานี่แบบ ผมไม่แนะนำว่าคุณไปสร้างบ้านใหม่ครับอย่าเช่าบ้านครับแต่ว่ามันสร้างไม่ได้ใช่ไหมต้องซื้อบ้านอ่ะก็ใช่ครับแต่ว่ามันคงไม่มีใครขาย1 บาทหรอกครับ <laughs> ไอ้โจรเอ้ยไปไปไปโอ้ไล่ผมทำไมอ่ะเฮ้ยนึกว่าจะรวยเฮ้ยไปโอ้ครับครับโอ้โหทำไมคนบ้านนอกมันใจร้ายอย่างงี้ปกติคนจะคุณต้องใจร้ายยังไง คนจะใจดีเราไม่ใช่ยังไงฮะโอ้เนี่ย ว้าว อะไรเนี่ยเฮ้ย บ้านตรงนี้โอ้โหดูเหมือนไม่มีใครอยู่แต่ว่าโอ้โห บ้านหนึ่งมือแบบหรูพระเจ้าช่วยกล้วยเค้ก <laughs> นี่ เอาจริงถ้ามีเงินตั้ง1,000ไปซื้อบ้านดีกว่านะ เฮ้ยแต่10,000จะซื้อได้ไงแบบเอาแบบสูตรไม่มีค่าป่ะซื้อได้ใครได้อะ เฮ้ย ถอนหายใจให้ไหมล่ะฮะเฮ้ยช่วงนี้เงินก็ไม่ค่อยมีเฮ้ยเดี๋ยวนะเสียงคุ้นๆเฮ้ย เจ้านายฮะสวัสดีฮะเฮ้ยจอนนี่โอ้โหเดี๋ยวนะมาอยู่ที่ไหนเนี่ย คือว่าผมก็มาเดินเล่นนะฮะเดินเล่น ไม่ที่ก็เจอแต่จอนนี่จอนนี่จอนนี่โอ้เอา แล้วมาทำไมนี่จอนนี่ก็ผมมาเจอเจ้านายนี่ฮะ เจ้านายทำที่นี่ฮะอ๋อพอดีว่า ฉันไปตัวเมืองมาน่ะแล้วเป็นไงบ้างฮะโอ้โหตัวเมืองวุ่นวายมากมายมีแต่ฝุ่นควันมากมายเลยย้ายอยู่ที่นี่เนี่ยอ๋องั้นเหรอฮะ แล้วเจ้านายจะหาบ้านอยู่ฮะเอ้ยเดี๋ยวนะ ใช่ แต่ อ๋อเจ้านายซื้อไม่ได้ฮะเอ้ยไม่เจ้านี่ฉันออกจะรวยตายเจ้านี่ รวยรวยรวยแต่เขืออย่าผวนนะฮะอ๋อรวยจริงแต่ว่า <laughs> ว่าเจ้านี่ขอร้องอะเอาบ้านไหนก็ได้ขอที่อยู่จะอยู่ใต้บ้านเจ้านี่ก็ได้นะที่ไหนก็ได้อะขอมีที่อยู่อะ เจ้านายฮะ อะไรเจ้านี่จะมาซ้ำเติมจอนนี่ใช่ฉันมันไม่รวยเหมือนเมื่อก่อนใช่ไหมจอนนี่ <laughs> นี่บ้านเก่าไหมฮะ วัด บ้านเก่าเจนนี่เหรอ ใช่ฮะที่ผมตั้งราคา10,000ก็คงตั้งไว้เล่นๆนะฮะ ตั้งไว้เล่นๆด้วยโอ้โห อย่าบอกนะว่าเจนนี่ใช่ฮะเจ้านายฮะผมจะให้เจ้านายฮะโอ้โหอ๋อจริงเหรอ จริงเหรอ ใช่ฮะโอ้โหกราบทาบแน่นอนทาบตีนขอบคุณครับแต่นี่โอ้รักจังเลยเจ้านี่รักเลยเจ้านายเย็นกันฮะใจเย็นเลยโอ้โหมัน น่ารักเลยโอเคต่อไปนี้คือบ้านของตู้โอ้โห นี่เลย บ้านของนายเอิร์ธนี่ไง เอาพิมพ์งี้นี่เอ้ยปุ๊บนี่แน่โอ้โห ภูมิใจบ้านหลังแรกในชนบท เจ้านายเย็นก่อนนะฮะ โอ้โหรู้สึกภาคภูมิใจ ดูบ้านนี้ สุดยอดโห ของเก่าๆที่นั้นไม่ใช้โอ้โห จอนนี่สวรรค์ฉันจะตอบแทนนายนะเนี่ย ไม่ต้องตอบแทนผมหรอฮะทำไมจอนนี่นายอุตส่าห์ให้บ้านกับฉันเลยเดี๋ยวนี้นะคะตั้งหมื่นเนี่ยแต่ โหแต่จะดีจอนนี่ ผมคิดว่าเจ้านายน่าจะให้ความสุขกับคนอื่นมากกว่านะฮะความสุขกับคนอื่นนั่นเหรอใช่ฮะ ผมคิดว่าเจ้านายน่าทำได้นะฮะ ให้ความสุขกับคนอื่นงั้นเหรอ ได้เลยเจนนี่จะให้เอาแบบอะไรแบบอย่างนะ ได้ฮะเจ้านายฮะ งั้นเนี่ยผมไปก่อนนะฮะโอเคเจนนี่โชคดีนะโชคดีฮะ <sighs> โอเค ถือว่าตั้งต้นได้ดีเราโอ้โหถ้าไม่มีบุญบารมีจากจอนนี่เราคงไม่รอดเลยเนี่ย เอาละทีนี้ความสุขที่ให้คนอื่นงั้นเหรอ จอนนี่จะสอนกันแน่ๆนะ เราจะรวยก็จริงแต่ว่า เราต้องให้ความสุขกับคนอื่นงั้นเหรอ โอเค เอาละเรามาเริ่มดีกว่านะการเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ต่างเมืองกับบ้านราคา น่าจะได้ฟรีมาถ้าไม่สูงไม่มีค่าคือบาทนึงเนี่ยโอ้โหบ้านนายเอิร์ธน้ำตาจะไหลอะไรขยะฮะ เฮ้ย ใครที่ขยะเนี่ยฮะ เฮ้ยเรามีอะไรเนี่ยเนื้อเน่าโอ้ยทิ้งกันเลยละว่าแต่มันเราโดนคนขยะไหมวะเนี่ยเราไม่ใช่คนจรจัดนะเว้ยเรามีบ้านแล้ว สมุดแล้ววะเนี่ยช่างเถอะ เอาล่ะที่เหลือการปลูกพืชปลูกผักดีกว่าจะได้เอาไปขายจะได้มีตังค์ตั้งตัวว่าแต่บีทรูทนี่มันเป็นซีที่ปลูกยากที่สุดไม่ใช่เหรอถ้าเราปลูกได้เยอะแล้วก็น่าจะต้องทำกันค้าขายดีแน่ๆเลยเอาล่ะปลูกดีกว่าจุ๊บ จึ๊บโอเคปลูกไปบีทรูทนี่แน่ปลูกข้าวโอ้โห เฮ้ย นี่มันบ่อน้ำวิเศษเนี่ยโตไวๆ เฮ้ยต้องใช่แน่เลยบ่อน้ำวิเศษ โอเคถ้าเราปล่อยมันโตกลับมาโอ้ เลี้ยงอยู่แต่สถานีรู้สึกว่ายิ่งโตขึ้นเนี่ยโตอีกโตโตโอ้ ว้าว บีทรูทโตแล้วโอ้โหโตอีกโตอีกโตอีก โตขึ้นอีก2 ฟีตโอ้โห ถ้าได้บีทรูทไปขายก็กำไรเน้นๆ แม่โห เฮ้ยปกติปลูกที่เมืองแล้วแบบไม่เคยโตกันมาก่อนแต่โตที่นี่มันโตไวไว โอ้ยก็เปิดโปร เปิดโปรโอ้โห โอ้ย มันโตเร็วมากโตเร็วมากโตเร็วจริงๆ โอ้ยมีข้าวกินแล้วตูขนมปัง เฮ้ยจะปุ๊บโอเค เอาล่ะต่อไปปล่อยมันโตก่อนนะพืชนี้ ลงเหมืองกันโอเคลงเหมืองถ้ามีแร่ขุดแร่หาเงินได้มันก็แจมไปเลยตอนนี้เราต้องขุดเหมืองกรอน เอาละขอสักอันหนึ่ง ฮึบโอเค เฮ้ยเหล็กนี่ว่าแต่ว่าสมุดคือสมุดเนี่ย เฮ้ย โอ้ โหโอ้ยมืดเลยมืดตื้อเลย โอ้ สมุดคุณแร่เหรอว้าวเย็ดเค ไอดวงดีขนาดนั้นเอิร์ธโอ้โหดวงดีจริงเลย พี่แอมไม่ต้องใช้โอ้โหสุดยอด แจมจริงๆแต่มือตื้อเลย ไม่มีไม้เนี่ยถ้ามีท็อตก็ดีไม่มีเลย อะไรว่าอะไร ถ้าเราสมุดนี่พูดมาเลยโห สมุดก๊อปปี้ว้าวเดี๋ยวนะถ้าเราเจอเพชรแล้วมาก๊อปปี้แล้วก็ เฮ้ยใหม่ไปมั้งถ้าโลภไปก็ไม่ดีนี่หว่า โอเคขุดก่อนจะทำไปเลย จะทำไปเลยเฮ้ยอะไร glowstone มากันเนี่ย เฮ้ย มันมาได้ไงกัน ต้องถือไว้แล้ว นี่ถือแล้วโอ้ถือว่าเป็นสิริมงคล ปะโถเอ้ย อ๋อปั๊มเนี่ยปั๊ม มันสว่างไหมสว่างนิดนึงโอ้โห glowstone ถือว่า สว่างขึ้นเยอะนิดนึง โคตรสว่างแหละ เอาละเวลาคุณต่อแล้วโอ้โห สว่างกับนิดนึง โอ้ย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 นันเจียนโอ้โห โอ้ยน่ากลัวเราทำให้เต็มที่ป่ะจึ๊บโอเค ทำตามทางเงี้ย เจอท่านหนึ่งจึ๊บอึ๊บอึ๊บอึ๊บโอเค อะไรทั้งหมดได้ไหมวะนี่ปลา ขอแร่หน่อยแบบเบิ่มเบิ่มเฮ้ยเนื้อเพชรตกใจไปเลย แร่ไว้เนี่ย โอ้โห โอ้ my god ที่นี่เต็มด้วยแร่โอ้โห แร่มาไก่กองขอเพชรได้ไหมเพชรอ่ะ
2,000 years later.
โอ้ เพชรโอ้โหเจอแล้วเจอแล้วโอ้เดี๋ยวนะถ้าเราขุด โอเคเจอหมายเพชรละเดี๋ยวนะขอขุดก่อน เอาคิวก่อน โอเคมีไหมเนี่ย โอ้โห โอเคประมาณนี้กันโอ้โหได้เพชรแล้วในที่สุด อ้าวนี้ก็มาถึง วันนี้ได้ร่ำรวยอีกครั้งหนึ่งโอเค ฮึบฮึบโอเค เอาละเดี๋ยวความลำบากที่เราอุตส่าห์ขุดมาตั้งยาวตั้งไกล ฮะเดี๋ยวนะเฮ้ยไม่มีเหรอโอ้โอเคเมนหนึ่งฮึบเรียบร้อย ต่อไป ละ skill ปั๊มลงมา ปั๊มชึบ อย่างล่างมาปึ๊บฮ่าฮ่าเรียบร้อย โอเค ขุดอีกปั๊มอีก นี่แหละ ปั๊มที่พอคนดีกว่าถ้าปั๊มมากไปแล้วก็ ไม่ดีแน่ๆเลย ปั๊มมาฮึบเรียบร้อยเนี่ย สวยงาม เป็นไงโอ้โหสว่างสวัยโทษซอย โอ้ยแล้วก็ปั๊มอีกปั๊มอีก ทีนี้แหละเรามีบ้านแล้วตั้งตัวทางเศรษฐกิจเกษตรกรแล้วก็เป็นนักขุดแร่ แค่นี้ perfect เอาละสิ่งต่อไปก็คือความสุข <laughs> ใช้เงินยังไงล่ะ <laughs> เอาละเอ้ยเกือบหมดแล้ว แล้วก่อนนะจ๊ะความรวยจ่าพี่มาแล้ว ค่ำคืนนี้ยังมีดวงดาวเจอจ้า ดูท้องฟ้ายังคงแจ่มใส โอ้ยมันหนาวจังเลยจะไหมมิกกี้ โอ้หนาวมากๆเลยหนาวมากๆเลยโอ้โห เฮ้ยทำอะไรไปรุ่นเฮ้ยเอ้ยเปล่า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 เฮ้ยเปล่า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 ไม่ต้องเลยทำอะไรรุ่นนู้นกับสองคนนะเอ้ยนี่มันไอเอิร์ธนี่ว่าเอ้ยทำอะไรเอิร์ธมันทำไมนี่มันหนาวมันหนาวอะไรไปทำเด็กหนาวเลยเฮ้ยขนาดมันหนาวจริงเนี่ยตอนกลางคืนด้วยเฮ้ย เอ้ยเราไม่มีที่อยู่เพื่อนเรามาจากตัวเมืองเราหนาวเพื่อน นายพอจะมีเราให้อยู่ปะ ไม่อยู่ปะเฮ้ยที่อยู่มีอยู่เว้ยสนใจป่ะเฮ้ยเพื่อนสนใจเพื่อนแต่ว่า มันต้องเสียตังค์ใช่เพื่อนโอ้ใช่เราไม่มีตังค์นะเพื่อนนะเฮ้ยคุณนายสองคนไม่มีตังค์ไม่เป็นไรเว้ยแต่เรามีที่อยู่เว้ยเห็นบ้านนะปะ บ้านแต่ว่าเฮ้ย บ้านคฤหาสน์ก็ไม่ได้โคตรสวยเลยใช่ไหมมิกกี้โอ้ยโคตรสวยเลยอ๋อบ้านตัวเองฮะ โม้ปะเนี่ยเฮ้ยจะให้เราไปนอนที่ไหนก็ได้เพื่อนแต่อย่ามาโม้งี้เพื่อนเราไม่ยอมนะเพื่อนเฮ้ยใช่เราไม่ยอมนะเว้ยเออน่านะให้นอนฟรีเลยเฮ้ยนอนฟรีจริงเหรอเพื่อนกี่วันน่ะเฮ้ยตลอดไปได้เฮ้ยจริงดิเพื่อนเอาจริงดิเฮ้ยเราชอบเพื่อนของฟรีใช่ไหมมิกกี้วู้เชื่อแล้วเอาละ พนักคนรีบเข้ามานะก่อนอากาศจะหนาวเออได้เลยเพื่อนรีบไปเลยมิกกี้รีบไปเลยโอ้รีบไปรีบไปเออรีบมาเร็ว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  โอ้โหเพื่อนที่นี่มันสวยสุดๆเลยเพื่อนโอ้โหหมีชอบเฮ้ยเราก็ชอบมึงนี่สวยมากเลยเนี่ยเป็นไงถูกใจเปล่าเฮ้ยเพื่อนเฮ้ยนอนที่นี่จริงเหรอเพื่อนเรานอนกันหน้าบ้านได้เพื่อนเราเป็นหมาเพื่อนไม่ใช่ไอ้นอนนี่แหละนะเฮ้ยจะดีจริงเหรอเพื่อนเฮ้ยมาเปลี่ยนไปเพื่อนน่านะความสุขด้วยไม่เป็นไร ตอนแรกที่อยู่นี่ฉันก็ไม่มีตังค์นะเออนายรอดยังไงเพื่อนเฮ้ยรอดยังไงวะน่านะถือเป็นความใจบุญ ที่ฉันพูดชั่วโมงนานกันนะ โอ้งั้นเลยเพื่อนขอบคุณมากเพื่อนโอ้ยขอบคุณมากเลยเพื่อนนะเอาละทุกคนเตรียมตัวนอนดีกว่าไปนุ่มมาโอ้โหมีบ้านงี้เพื่อนเราฉันชอบจริงๆเลย ไปนอนนี่กันดีกว่าใช่ไหมจอนนี่ ใช่เจ้านายฮะเจ้านายก็ทำได้นี่ฮะแน่นอนนายบอกว่าถ้าเราแบบว่ามอบความสุขให้คนอื่นเนี่ย คนอื่นมีความสุขใช่ไหมล่ะ ใช่ฮะนี่ไงทำแล้วเอาล่ะทุกคนเราไปนอนดีกว่านะฝันดีทุกคน เฮ้ยนี่แหละมีห้องมาให้นอนนอนห้องนี้ด้วยกันนะเฮ้ยไม่ไหวแล้วง่วงฮึบ